เพราะในทางวิชาการเนี่ยไม่เชื่อว่าวิกฤตพลังงานมันเป็นวิกฤตการโลกขณะนี้เรายังใช้พลังงานฟุ่มเฟือยมากใช่ไหมยังประหยัดได้อีกเยอะ และเรายังมีทางที่จะหาแหล่งพลังงานได้อีกมากมาย แต่ว่าในทางวิชาการเนี่ยเขากลับวิตกเรื่องความมั่นคงด้านอาหาร นะเพราะโลกเราเนี่ยสูญเสียพื้นที่อาหารไปเยอะมากนะฮะโลกร้อนเนี่ยเราจะสูญเสียพื้นที่อาหารจากจากการที่โลกเราเพิ่มอุณหภูมิขึ้นเนี่ยจำนวนมากนะเราเกิดน้ำท่วมเกิดแห้งแล้งผิดปกติมากมายนะฮะแล้วการพัฒนาสมัยใหม่ที่เกิดถนนหนทางต่างๆขึ้นเนี่ยก็ไปทำลายพื้นที่เพาะปลูกจำนวนมาก การขยายตัวของพืชน้ำมัน นะฮะก็ไปทำลายพื้นที่เพาะปลูกเขาบอกว่าภายในไม่ถึงสิบปีเนี่ยนะฮะในเอเชียอาคเนย์เนี่ยจะมีวิกฤตอาหารรุนแรง เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราเป็นห่วงลูกหลานห่วงชีวิตเนี่ย รักษาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังเนี่ยนะฮะให้เป็นพื้นที่ความมั่นคงด้านอาหารเราจะอยู่รอดอีกนานเลยแล้วจะเป็นพื้นที่ที่ได้เปรียบพื้นที่อื่นด้วย แต่ถ้าหากว่าเราไปรับอารมณ์ไฟฟ้ามาเนี่ยความจริงผมก็ไฟฟ้าการผลิตก็รักใคร่กันดีนะครับ ถ้าเราไปรับอารมณ์ไฟฟ้ามาเนี่ยเราจะ ทำลายเอ่อเขาเรียกว่าศักยภาพของพื้นที่ไปอย่างรุนแรงแล้วไปรับเอาปัญหามานะฮะนี่ก็ยืนยันจากมุมมองผมนะฮะ ทีนี้ เราพยายามเสนอเรื่อง เอ่อแหล่งพลังงานจากอื่นจากน้ำตกจากอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วทำไมกฟผ.ไม่สนใจเพราะว่ากฟผ.เนี่ยเขาไม่ได้ผลิตไฟฟ้าให้คนนครใช้ ใช่ไหมที่เขาจะมาสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยเขาไม่ได้ผลิตไฟฟ้าให้คนนครใช้ แต่เขาผลิตไว้เตรียมรองรับการลงทุนที่มันจะขยายตัวอยู่ในภาคใต้นี่วันนั้นเขาไม่สนใจเรื่องเราเสนอเรามาเสนอที่ไม่กี่เมกะวัตต์นะลุงเสือจะทำอะไรสองเมกะวัตต์อะไรอยู่ที่ไหนนะฮะ ก็ขอให้เป็นประเสริฐการไฟฟ้าไปแล้วกันนะฮะกฟผไม่สนใจแล้วฮะ เออเราก็ต้อง เผชิญหน้ากันอย่างนี้ทีนี้ถามว่ากฟผจะหยุดไหมเนี่ยนะครับผมเข้าใจว่าเขาไม่หยุดนะฮะทีนี้ถ้าถามไม่หยุดเนี่ยเขาจะมีวิธีดำเนินการอย่างไร เอ่อผมถ้าอ่านจากที่อื่นนะที่นี่ไม่ทราบนะครับ เอ่อถ้าอ่านจากที่อื่นเนี่ยผมคิดว่าวิธีการหลักที่เขาจะใช้เนี่ยคือการแยกพลังของประชาชนที่ต่อต้านการทำให้แตกแยกวิธีแยกที่ดีที่สุดเลยเนี่ยนะก็คือวิธีเจาะฐานของผู้นำท้องถิ่นเพราะถ้าเราเจาะฐานผู้นำท้องถิ่นได้เนี่ยมันจะได้เครือญาติจะได้พรรคพวกจะได้ฐานคะแนนมาด้วย วิธีของเขาเนี่ยนะฮะเขาก็จะใช้ เอ่อเชิญเอาผู้นำท้องถิ่นเนี่ยไปคุยแล้วถ้าไม่ได้เนี่ยนะฮะไม่สำเร็จเนี่ยก็จะใช้วิธีพยายามเปลี่ยน ไอ้ตรงนี้สำคัญ เพราะผมคิดว่าเขารอได้ ใช่ไหมรอได้รุ่นนี้พูดไม่รู้เรื่องก็รอรุ่นใหม่โดยไปสนับสนุนคนคนกลุ่มใหม่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพี่น้องที่นี่ เห็นว่ามีผู้นำท้องถิ่นคนไหนเนี่ยปกป้องประชาชนก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่เขาจะใช้นะครับ เจาะผู้นำท้องถิ่นแล้วก็เจาะเรื่องเรื่องชาวบ้านเป็นกลุ่มๆนะฮะเข้าถึงเป็นกลุ่มๆเนี่ยนะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่จะ เนื่องจากเป็นการทำงานใต้ดินพูดเป็นกลุ่มแล้วหาแกนนำกลุ่มเนี่ยนะฮะ ลักษณะแบบนี้พี่น้องจะต้องคุยกันเยอะๆนะถ้าพี่น้องไม่คุยเรื่องนี้มาลายปล่อยให้เราลอยๆกันอยู่เนี่ยจะถูกเจาะเป็นกลุ่มทันทีเลยนะส่วนอีกเรื่องนึงผมวิตกนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องวิตกมาก
อ่า
ก็คือเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
อ่าใช่
พี่น้องคงเข้าใจนะว่าการเมืองขณะนี้มันเป็นการเมืองที่จะผลักดันเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ
แกอ่ะแกโอเค
แล้วพรรคพรรคปัจจุบันเนี่ย
ไม่แกไม่ได้
ประกาศชัดเจนว่าจะดำเนินนโยบายในภาคใต้นะเพราะฉะนั้น ถ้ามีการแก้รัฐธรรมนูญโดยยกเลิกสิทธิชุมชนไปเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่าเราจะลำบากนะเราก็จะต้องเผชิญกับการใช้ความรุนแรงเพราะไม่มีกฎหมายรัฐธรรมนูญรองรับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็คือขอให้เราติดตามดูการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งกำลังผลักดันอยู่ขณะนี้ด้วยนะเราก็คงจะละเลยไม่ได้แล้วคงต้องร่วมกันเป็นกระบวนการประชาชนที่ติดตามการเปลี่ยนแปลงต่อไปครับขอบคุณครับ